ความเมตตานะครับ
ครับผมตะกี้นี่ผมก็
ในพิธีก็จะมีแบบว่าพระครูสุริจันทประโชตินะครับเจ้าคณะอำเภอแม่ใจ
พัก ถ่ายรูปนะฮะ นะฮะ
นะครับคณะสงฆ์อำเภอแม่ใจนะครับรวมครับอำเภอแม่ใจโดยมีท่านนายอำเภอพีระจันทิมา
กับ ท่านพระครูอยู่แล้วก็ตอนนี้ อ่า
ที่ได้มา สนับสนุนการจัดกิจกรรมจัดพิธีการสำคัญวันพรุ่งนี้ก็มีจัดงานนะครับ
ท่าน รัฐมนตรีนะฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ได้มา
ขอให้เชิญให้เชิญนะครับ
พบปะกับพี่น้องจังฟ้อนนะฮะ <laughs>
เอาของคืนที่ไหนก็แจ้งนะครับ
โอ้ผมต้องไปมุมปุ้นมุมนี่มาหันนะฮะ
อยู่อย่างไรนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผม
นะฮะก็มาพบปะพี่น้องจากอำเภอแม่ใจนะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมขออนุญาตที่จะให้พระคุณท่านรอง
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถือว่าเป็นเกียรติในการแถลงข่าว เพื่อเชิญทางท่านผู้บริษัทรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีที่สอง นะครับทางส่วนราชการนะครับรวมจะเป็นทางผู้บังคับการนะครับทาง ที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับทางเลขาธิการรัฐมนตรีนะครับ ทางสจก็ดีนะครับอาจารย์ดรท่านหมอคุณโทภาวีสร้อย นะครับ ทุกภาคส่วนที่ร่วมให้ดำเนินการโดยเฉพาะการสร้างความสามัคคีและที่สำคัญนะครับที่นำเข้าวิดีโอนะครับ ทางที่เราสามารถเป็นทุกฝ่ายที่ได้มาร่วมกันวันนี้นะครับที่จะได้อยู่เสร็จสิ้นลงไป
ลูกสาวเอามาล่าไว้
นะครับ ในงานห้องเรียนสำเร็จเสร็จสิ้นทุกประการ นะครับแต่ท่านใดที่ได้บันทึกภาพนะครับกับทางท่านรัฐมนตรีก็ขอเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทางท่านรัฐมนตรีบันทึกภาพกับทางคณะสงฆ์คุณแม่ ต้องเครื่องยกเสียงสักครั้งก่อนนะครับผมหลังจากตีทางคณะสงฆ์ทางท่านรัฐมนตรีบันทึกภาพแล้วทางส่วนราชการทางทีมงานนะครับทางพ่อแม่พี่น้อง นะครับผู้มาร่วม จะบันทึกภาพกับทางท่านรัฐมนตรีจะเรียนเชิญได้ต่อจากนี้เลย เต็มที่เลยนะครับเนาะเอา จน ที่ บันทึกภาพได้โดยสมบูรณ์ นะ เหรียญพระเจ้าทองทิพย์นะครับตุงเนื้อเงินกระทองแดงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญตีเปิ่นได้ปูจา ถ้าท่านบัตรสะดวกวันนี้ วัน วันอื่นนะครับก็คือขึ้นไปตีว่าการอำเภอนะครับเนอะไปตีสำนักงานของอำเภอไปตีสำเนียงตราท่านก็ได้นะครับเดี๋ยวท่านก็ขึ้นไปก็ถามเปิ่นนั่นนะครับว่าปูจาเหรียญตั้งใดนะนะครับ <laughs> วันนี้ก็อาจจะ อากาศค่อนข้างแปรปรวนนะครับในตอนมาตะกี้ฮ้อนนะครับในเดียวมาอากาศก็เริ่มเย็นเริ่มผ่อนคลายลั่นนะครับแต่ถ้าว่าไม่อยากเป็นการท่าเมินไม่อยากเป็นการรอเมินนะครับก็คือไป ปูจาหรือไปติดต่อสอบถามตีว่าการอำเภอแม่ใจนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ท่านไหนที่จะได้ร่วมทำบุญตามอัธยาศัยก็เรียนเชิญได้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้กับทุกท่านนะครับในการทำบุญเพื่อที่จะสมทบปัจจัยนะครับของทุนพุทธอุทยานเพื่อการปรับปรุง ส่วนสาธารณะก็สามารถอยู่หัวใจหนองเลงทรายและก็จะเป็นการพัฒนาเป็นพุทธอุทยานของจังหวัดพะเยาในอนาคตต่อไป นะครับทางทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็สามารถนะครับ เพื่อทำไปตามที่นี่นะครับสำหรับที่สองบาทนะครับของบ้านของนี้นะครับของการนี้ต้องขายห้าร้อยบาทนะครับมีนะครับที่ของวิชาอย่างไรนะครับมีกระเพาะโทรศัพท์มือถือ บดีลืมนะครับท่านใดที่ว่าเป็นแล้วอย่างต้องฝากมานะครับแต่ก็บดีลืมนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับและขอบคุณนะครับก็ส่งอยู่ได้รับความเมตตานะครับ ครับทีนี้ เป็นการพิเศษจากทางคณะสงฆ์งานนี้ก็เป็นไปได้ถึงวัดเจ็ดขึ้นผู้อื่นได้ดีหรือว่าพระได้กันนะครับแต่สนับสนุนจากที่ทางได้ครับผมนะครับ
แปดห้าหกเจ็ดแหละ
ขอบคุณทุกท่านที่อยากผ่านของในเป็นการผ่านกับเครื่องที่จะทำครับเครื่องกิจกรรมงานต่างๆให้ประสบความสำเร็จลุล่วงนะครับผมครับ
ครับอันนี้คือแผนที่
ในช่วงนี้จะเป็นพระอริย
เรียนนายเมื่อกี้ว่าจุดหนึ่งในบ้านควายเป็นเกาะหินเนี่ยนะครับเขาจะพัฒนา
วิธีเสียงและการประชาสัมพันธ์ต่างๆและแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายละเอียด
ครับจุดสองจุดสามจุดสี่ครับ
ต่างๆ ทีมประชาสัมพันธ์อาจจะทางโทรศัพท์อาจจะได้ใช้เสียง
อันนี้ของกระทรวงทรัพย์ถ้าได้ตอนครมได้นี่จะสุดยอดเลยครับ
นะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับผมครับขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
นี่คือสมุนไพรครับ จำผมได้เลยแน่ แบบโอ้ยขอบคุณเจ้านัก จะได้นะมันมันมันคืบมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ออกแบบมาไกลแล้ว
อ๋อเดี๋ยวบัตรเอาโยธาไปพอมันครับข้างวัดยวนนะ
นี่นี่ตัวนี้
พอครับ
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
โตโตไม่พอครับ
ครับครับ อ๋อได้ครับได้ครับ
ผู้ว่าคนใหม่คนพะเยาล้านเปอร์เซ็นต์ ลูกหลานคนกับปักใต้
แล้ว ไปทำ
ดีใจ
จวนวันนั้นก่อนเป็นหน้านี้
ประกาศข่าวดีครับ
นี้เราเป็นนัดพะเยาจะได้พัฒนา
เดี๋ยว ท่านไหนที่อยากได้ของเบอร์เต็มนะครับผม
ครบถ้วนมีรัฐมนตรีมีผู้ว่ามีหมดอ่ะพะเยาอ่ะ
เปิดโอกาสให้
เดี๋ยวตูเขาไปหาตัวลุงมันก็ได้เด้อ
นะครับในเวลานี้นะครับผม
วัดบรรยวนนะ
ไหนบอกมีสามวันได้ครับได้ครับ
แต่ต้องสำย้ำนะครับว่า
อ่างอ่างอ่าง
เอาเฉพาะของเขาหวานเตาอั้นนะครับ
ครับอ่าเดี๋ยวไปก็ตูไปไปหาตัวลุงเด้อวัดบรรยวนน่ะ
อุปกรณ์ มาฮือเอาเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะยกมาเฮือตั้งแรก ท่านใส่ยึดท่านใส่เลือดก็หมายตาไหว้ได้อย่างเดียว นะครับว่าเออ เดี๋ยวสักครั้งก่อนนะครับ แล้วนั่นเป็นผู้ใหญ่ก่อนเขาไปแล้วเนาะเดี๋ยวเขาไปจ่อยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะครับจะยกไปตั้ง
มาแล้ว
เออ
นะครับผม นะครับ
ว่า
ครับ
จ่าเจริญคนออกแบบ
เอาไหม
ไม่เป็นไรนะนะถ่ายแล้ว
บอกบอกกันไหม บอกกันดิ
เออ
บอกกันถ่ายที่ไหน
อาจารย์ขอถ่ายด้วยครับ
สิบห้าล้าน
หลานเขยเจ้าประจะขออนุญาต จะทานกัน
ลูกเขยก็หลานเขย
หลานเจ้าลูกของปีสามครับค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชุดนี้สแกนหน้าผม ไป
ก็ได้คณะขออนุญาต
ครับเนี่ย เจออยู่
พี่กำไว้ก่อน อันนี้เดี๋ยวคือท่านด็อกเตอร์เลยมันรู้กันละด็อกเตอร์จะเป็นคนจัดการ
อ่าอันนี้
อันนี้
โอเคครับผมก็ ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยแล้วก็ก่อนกลับครับ ท่านรัฐมนตรีนะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็แวะทักทายพ่อแม่พี่น้องจากอำเภอแม่ใจแล้วก็รับฟังปัญหาโครงการต่างๆที่อัน หน่วยงานต่างๆในอำเภอแม่ใจนะคณะสงฆ์เพิ่นก็มีโครงการอย่างมานำเสนอก็จะได้นำเสนอกันด้วยปากเปล่าก็ได้หรือว่าจะเป็นเอกสารใส่ซองไว้นะเพิ่นก็รับไปเดี๋ยวไปพิจารณาดูว่ามีโครงการในอย่างที่เพิ่นสามารถช่วยได้เดี๋ยวเพิ่นคงจะคงจะช่วยนะฮะอ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ใน โอกาสหน้านะฮะว่าจะมีกิจกรรมอะไรอย่างแฮมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ